สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ มาโปสวัสดีค่ะแชมเปญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่คาเฟ่นะครับ Little Beam กำลังดูอยู่ว่าน้องๆจะทานอะไรกันดีแชมเอาไหนนะลูก พี่แชมเอาน้ำมะนาวโปรดแล้วลูก
จะถือกันกอมันกระโดดนางงา
อันนี้คือ
น้ำลิ้นจี่
สตรอเบอรี่โซดา แล้วเชิญแล้วลูก
คือน้ำอะไร
โอเค เอายำขนม เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล
พร้อมหรือยังไปเล่นก่อนแล้วค่อยมากินโอเคไหม
้ว โอเค
โอเคปะ โอเค ถ่ายแล้ว ตอนนี้แชมอยู่ที่ไหนแชมจำไม่ได้ไหม อะไรนะ Little บ้าน เป็นคาเฟ่เด็กมีของเล่นเยอะแยะอย่างนี้เลยลูก เดี๋ยวมีโซนร้านอาหารข้างในด้วยนะครับ
พ่อมีข้างบนด้วยเหรอ
มีเล่นได้หมดเลยลูกปะไปเล่นกับน้อง มีตีกอล์ฟด้วยนะ มีเล่นทรายด้วยนะครับ วันนี้แอบเอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วย เล่นเลยครับ พี่ไมค์ตีกอล์ฟให้ดูหน่อยสิ นี่พี่ไมค์ตีกอล์ฟให้ดูนี่
พี่ไม่อ่ะ
มาวาดรูปตรงนี้ก็ได้นะ
กลัวโดน
นั่นแหละ ตีเลยข้างนู้นก็ได้ ข้างไหนก็ได้ พี่ไมค์ตีลงไหม ตั้งใจ ตั้งใจ <laughs> พื้นมันเอียง
พี่ไม่
พื้นมันเอียง
เจอ
น้องเชอป้ายเลยลูก เล่นเลย หุย เกือบลงนะ
โอ๊ย
เอาใหม่ไหมพี่ไมค์ นี่มาโปรดเล่นชิงช้าสบายใจเฉิม อันนี้สั่งข้าวไปแล้วนะครับ สั่งข้าวไปแล้วรอกับข้าวมา อันนี้คืออะไรเหรอลูก ตีเหรอ อ๋อใช่ให้ตี
อย่ามั่ว
อย่ามั่ว
พี่ไม่โกง
พี่ไมค์โกงเหรอ เล่นอะไรก็ได้ปะ พาน้องไปเล่น
เสีย
เล่นไปเลย พี่ไมค์ชวนแชมป์เล่น มาโปรดดูแลน้องเชอไปแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยว <laughs>
พ่อแจ๊คเชื่อทำฟันแชมป์โยก
ไม่เรียกเชอมาอยู่กับเชอก็ได้ให้มาโปรดมาเล่นกับแชมป์
พ่อแจ๊ค
จับคู่กันจ๋า
ว่าเชื่อทำฟันแชมป์โยกที่ไม่ใช่ชิ่งนั้น
ที่ใหม่เหรอ ตอนนี้ฟันแชมป์อ่ะจะทยอย
โยกทั้งปาก
ใช่ใช่ถูกต้องมันจะทยอยโยกไปเรื่อยๆ
โยกนิดหน่อย
โอเค เพื่อนไปเล่นทรายกันแล้ว แต่งตัวสวยมาเล่นทราย ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หัวเสียง
แชมเปญกินอะไรนะลูก สปาเกตตี้
จะปากเกิด
ส่วนน้องเชอกับมาโปรดกินอะไรนะ ไก่ทอดกับ เกี๊ยวห่อชีส พิซซ่าไม่ได้สั่ง แล้วก็น้ำคนละ1แก้ว
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวก็สตรอเบอรี่โซดา ไปหาน้องกันสิน้องเล่นอะไรลูก
แล้ว
ไปดูน้องกัน
ยิงไม่ได้
หยุดเบรกนะ มา พาพ่อไปดูซิน้องอยู่ไหน อ๋อแชมป์ขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นนี่เลยเขาขึ้นทรายกันแล้ว เอาไปขึ้นตรงนู้นก็ได้
สไลเดอร์
ขึ้นได้ แต่ถ้าพี่ไม้ขึ้นแล้วพังจ่ายตังค์เองนะ เชอมาพาพี่เป็นไปหน่อย พี่เป็นไป
แล้วก็
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปเลยครับ ดูเด็กโตสุดเล่น มาโปรดพาเพื่อนไปลูก ใช่เหรอ
เล่น
ไปขึ้นทางนู้นก่อนดีกว่าโปรด
มันเล่นไม่ได้
อันนั้นอันนี้
ไม่ให้เล่น
อันนั้นให้เชอไป ไปนู่นแชมป์
ห้ามจับ สูง
เด็กโตขึ้นทางนี้
กลัวมด
ไหน โอ้โห มดดำลูก
พ่อจ๋าช่วยด้วยทราย
นี่ไงแชมมาเดินเข้าทางนี้ไง
ไม่ได้ทรายเขาทำ
เข้าตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่มีมด เห็นไหมนี่ ทางนี้ไม่มีมด ทางนู้นก็ไม่มีมด เดินอ้อมไป โปรดพาเพื่อนไปหน่อย เพื่อนกลัว ไป กำลังมีปัญหากระทรายเข้ารองเท้า
จับมือ
มาเลย เก่งมากเลย น้องเชอ เธอไปปีนตรงนู้นแล้ว พี่ชายไปขึ้นตรงนู้นก็ได้ไปลูกถ้ากลัว
ระวังเพราะว่ามันมีมือให้เราตก
นี่เด็กโตมาอีกแล้ว สนุกกว่าเด็กอีก
ปวดจะวาด
ไหนมาโปรดวาดอะไร
วาดไม่มอง
ไหนดูซิ ไหนโปรดวาด ตอนนี้กำลังให้พี่ไมค์เป็นนางแบบ
วาดเสร็จแล้ว
เล็งพี่ไมค์ดีๆ น้องมาโปรดทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เล็งดีๆ เล็งพี่ไมค์แล้ววาด สวยมากดูสิ พี่ไมค์ชัดๆเนี่ย นี่คือพี่ไมค์เลย วาด ยืนเล็งดีๆ วาดเหมือนเลยอ่ะ วาดต่อ
เร็วกว่าพี่เนี่ย
นี่คืออะไรลูกแอปเปิลเหรอ โอ้โห ตัวพี่ไมค์ยาวมาก หัวก็กลมมาก อันนี้คือผมเหรอ พ่อหนูหัวสับปะรดดูสิ เหมือนสับปะรดเลย กับข้าวเรามายังมา ยังเนาะ โต๊ะยังว่างอยู่ใช่ไหม
เสร็จแล้ว
มายัง พี่ไมค์มาดูผลงานโปรดเร็ว
เอาไปเถอะ
เชิญไปวาดบ้างไหมล่ะ ไป พาน้องไปเล่นเลยจ้า เล่นทรายก็ได้ในนี่ลูกเขามีที่ตักทรายด้วยเนี่ย
ไม่เล่น
ไม่เล่น เชิญเล่นได้ ไปเลยลูก
พ่อใจต้องไปเดี๋ยวเชิญจะขึ้นบันไดตรงนั้นแล้วล้มเพราะบันไดมันต้องปีน
ขึ้นได้ เชิญขึ้นไป3รอบแล้ว ไปสิปะ เชิญเล่นได้ พาน้องไปเลย พี่โปรด
ถ้าอยู่ในน้ำต้องเรียกว่าสตาร์ถ้าไม่อยู่ในน้ำ
เนี่ยแชมมาเล่นตักทรายตรงนี้ได้นะลูก
ไม่ใช่บอกเลยไม่ใช่บอก
ยังไงเชิญขึ้นได้ นี่พี่แชมไปแล้ว
จ้า
ทรายเข้าเท้าแชมก็เป็น ไปเลยลูกเดินเลย
อย่างไรนี่
พี่โปรดไม่มีปัญหาคนเดียวเห็นไหม พี่โปรดไปเลยลูก
พ่อจะมีเก็บมัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้างมือนะจ๊ะ ไปพี่โปรดสู้ๆ
โอ้โหดูหัว หัว
น้องเชอไปลูก
หมาฟีบเลยลูกเอ้ย พอแล้วเนี่ยหัวแตกนี่ หมาแตกแล้วลูก
อันนี้บรรยากาศนะครับ เพียบเลย อ้าวเข้ามาในร้านอาหารแล้วครับ น้ำใครมาแล้ว น้ำใครมาแล้ว ของมาโปรดมาแล้วจ้า มาโปรดต้องคนก่อนนะลูกเอาหลอดคนก่อน
สมาของพี่บทนอนน้อยจัง
ไม่ได้น้อย ต้องคนก่อน ไหนพี่แชมป์อร่อยไหม เปรี้ยวไหม ของแชมป์เป็นมะนาว น้องเชอรอแป๊บนึงนะลูกเขาลืม อ่ะ กินของพ่อก่อน เอาหลอดออกก่อน เอาพลาสติกออกก่อน
ไม่อ้า
ไม่ได้สกปรกเอาออกเองนะ เอาออกเอง
ขอรอ
โอเค หลอด พ่อเซ็ตจานให้ปะ ไปเข้าห้องน้ำมันก่อนนะครับ bye bye มาแล้วนะครับ สปาเกตตี้ เกี๊ยวหรือขาดไก่ทอดอีกอันหนึ่ง โอ้กินเก่งมากเลย
จะไปกันแล้วสุดแซ่
เอาซอสมะเขือเทศไหม โอเค เดี๋ยวพ่อเอาให้
พ่อเอ๋ พ่อแจ็คเอาแขนออก <laughs> พ่อแจ็คดู
ไหน
ปากแชม
ดูปากแกมากินเลยลูก กินโชว์เพื่อนๆหน่อย
เหมือนหนวดเลย ไม่เคยเห็นหรอทาลิป
มาโปรดลองชิมนิดนึงไหมลูก
สีขาว
ถ้างั้นจานนี้มาโปรดลุยเลย
แจ็คลิปสีขาวไม่เคยเห็นหรอ
ลิปสีขาว ดูกับกล้อง
ลิปสีธรรมดาเนี้ย
จากจานมือใหญ่
สามมือได้ไหม
ฮะ
สามมือได้ไหม
ได้เลยครับ ใช้มือเลยครับ เพราะเจ้าก็ใช้มืออยู่แล้วนี่ครับ มาโปรดยิ้มหน่อย มาโปรดยิ้ม โอเค พี่ไม้รีบกินนะครับ ให้แชมป์ยิ้มใหม่ โอเค
อยากคาย
หยาบคายใส่จานพ่อเลยครับ วางไว้ข้างๆก็ได้ลูก นั่นแหละ
กินไม่ได้
กินเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อนะ เล่นได้เต็มที่เลยลูก
ยกเว้นพี่ไม้ นิดที่
ให้พี่ไมค์เล่นไปด้วย ให้พี่ไมค์เล่นด้วย
แต่ก็ขอเล่นข้างในนี้ละหมา
มีถุงเท้าไหม ข้างในตอนนี้มีคนเยอะอยู่ ไปเล่นข้างนอกก่อนแล้วเข้ามาข้างในโอเคไหมโอเค
ยังไม่มีถุงเท้าด้วย
แต่เราไม่ได้เอาถุงเท้ามาด้วยสิ
<laughs> พ่อแจ็คดู
เอา bye bye ให้เด็กๆกินข้าวก่อน เล่นตลกอีกแล้ว อ้าว ที่รอคอยมาแล้วนะครับ ไก่ทอดข้าวเหนียวใบเตย5 ดาวไม่ใช่5 ดาว ไก่ทอดเฉยๆไม่มี5 ดาว5 ดาวกินที่บ้าน พี่แชมชอบกินอันนี้มาก ส่วนพี่โปรดถึงเชอกินอันนี้ ค่าเข้าเท่าไหร่นะ เงื่อนไขในการมาเข้าที่นี่อะไรนะลูกคนละ
ตั้งแต่ ชอบแบบนี้ทุกคนเลย
150 บาทใช่ไหม ซึ่งเรากินเกินอยู่แล้ว เรามากัน5 คน750 บาท อร่อยมาก โอเค
จ้า
เดี๋ยวไปเล่นเยอะๆนะ ตอนนี้น้องเชยยังเรียกพ่อไม่หยุดเลย ใช่ไหม
พ่อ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 
<laughs> พอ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 ไม่หยุด เนี่ย มีของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ พี่ไมค์กินยำขนมจีน ส่วนพ่อแจ็คน้ำเปล่าเหมือนเดิมครับ แก้วเดียว เพราะกินข้าวมาแล้วเรียบร้อย เอาไม่ถ่ายแบบเห็นหน้าน้องเชอเหรอ ไหนกินไก่ให้พ่อดูทีนึงก่อน อ่ะกัดคำใหญ่ๆโชว์สิ
เสร็จแล้วละหมา
เก่งมาก กินข้าวเหนียวด้วยลูก ร้อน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 
เห็นหน้ามาปวดเลย
นี่ไง เห็นทั้งคู่เลยดีกว่าไหม
เดี๋ยว
เอาเห็นทั้งเชอทั้งโปรดเลยนะ โอเค พี่โปรดด้วย โอเค
สอง
กินของหวานกันไหม ไอติมขนมปังโทสต์เอาไหม
จะเอาเต็ม
ก็เดี๋ยวไปเล่นเสร็จแล้วค่อยเข้ามากินไอติมโอเคไหม
โอเค
กินเสร็จแล้วไปเล่นเล่นเสร็จแล้วค่อยมากินไอติมอีกรอบหนึ่งโอเค
เสร็จแล้ว
พี่น้องยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จ
ครับ เขามีของผู้ใหญ่ด้วยโปรด <laughs>
ไม่ได้กินหรอก
ไม่กินหรอกขับรถไม่ได้
แจ๊แค่หัวจับเลย
เพราะว่านะ ถ้าเราใช้จานผู้ใหญ่อ่ะ จะกินถนัดกว่าใช่ไหม มันเป็นจานเด็กกินยาก
ใช่ กินไม่ถนัด
นี่แชมป์อีกนิดนึงกินให้หมดลูก
เป็นไอติมสกู๊ปนะคะ
นี่ มีช็อกโกแลต กะทิ น้ำผึ้ง กาแฟ วานิลา พีช ชาเขียว ชาไทย
อยู่หน้า
อ๋ออยู่แค่หน้าตู้
ช็อกโกแลต
สกู๊ปที่ตักใส่ถ้วย
ช็อกโกแลต
อ้าว ของหวานของคาวเสร็จแล้ว ทานของหวานต่อจ้า อันนี้รสอะไรลูก
มันตอนน้ำแล้วนะรสนี้ละ
วานิลาเป็นไงบ้างทุกที่กินแต่มะนาว
อร่อย
โอเค พอเรียกพ่ออีกแล้ว เรียกพ่ออีกแล้ว
แต่จนน้ำมันตัวน้ำแล้วนะ
รสอะไรลูก
ช็อกโกแลตจะแตะ แต่ตอนน้ำมันตอนน้ำนะหมา
ได้
อ่ะ
โดนน้ำได้ นี่มาปลดรถอะไรลูก
ช็อกโกแลต
แช็กโกแลต
ช็อกโกแลต
แช็กโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวไปเล่นกันต่อแล้วครับ หน่อย นี่ถุงเท้าต้องช่วยอะไรถุงเท้าโปรดลูก สองคนนะครับจะเข้าไปเล่นในโซนนู้นกัน มีโซนแอร์ด้วยคนที่ไม่เข้าคนนี้จะไปเล่นข้างนอกกับพี่ไม้เพราะพี่ไม้เป็นเด็กน้อยใช่ไหม
ใช่ ประกาศไม่ได้มันต้องจำแบบ
อันนั้นถุงมือเหรอลูก
ไม่ได้
แล้วไปใส่มือเลยเหรอ
ใช่
เอาใส่ถุงเท้าดีโตแล้วนะครับให้ใส่เอง
แล้ว
พี่ไม้พาแชมป์ไปเล่นข้างนอกเลยครับ อันนี้ที่เล่นโซนภายในนะครับห้องแอร์ที่ซื้อถุงเท้ามาโปรดดูแลน้องอยู่ตรงนี้นะพ่อไปอยู่กับพี่แชมป์ข้างนอกนะลูกน้องเชอ น้องเชอ เชื่อฟังพี่โปรดนะลูกโอเค ไม่ตกหรอกมาเลย ไม่ตกหรอกจ้า มาเลยจ้า พี่ไม้อาจจะตกหรือเปล่าน้ำหนักเยอะ
ก็พี่ไม้พาให้แชมเดินลงไปพี่ไม้ปล่อยมือเดินมาเลย
จะสไลเดอร์หรือจะอะไรเนี่ย
เอาเวียไม่กลัวแล้วนะ
bye bye ปิดคลิปให้พ่อหน่อย bye bye อาทิตย์หน้าพ่อพาไปคาเฟ่อีกเอาที่ให้อาหารกระต่ายด้วยโอเคไหม แล้วก็ไม่เอาวัวเพราะแพ้ขนแพ้หญ้าวัวใช่ไหมโอเค คราวที่แล้วโดนหญ้าวัวเป็นไง ตุ่มขึ้นทั้งตัวร้องไห้เลยใช่ไหม โอเค bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่คลิปสุดท้าย
คลิปสุดท้ายอะไรล่ะฝากติดตามน้องแชมเปญด้วยพูดให้หน่อย
ฝากติดตามด้วย
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอท้าช้าๆกดไลค์
กดไลค์ด้วยค่ะ กดไลค์อย่างนี้ไลค์อย่างนี้ อย่างนี้ดิเอาขึ้นสิโอเค <laughs> โปรดล่ะ